ไม่มีจะกินนั่งขอทานเนี่ยเขาก็ไม่บวช เพราะอะไรนิสัย นิสัยเขาไม่ได้ฝึกมา ทางด้านการบวช แม้แต่ คนรวยนะ หรือว่าเศรษฐีมีเงินก็ตาม ถ้าไม่มีนิสัยตรงนี้ เขาก็ไม่บวช แสดงว่านิสัยนี่แหละคือเหตุ เนาะเขาก็พอใจ ถามว่าเศรษฐีทุกข์ไหม คนรวยทุกข์ไหม คนรวยนะ ก็ทุกข์แบบคนรวย ไม่พอหาอยู่หาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม มีหนึ่งล้าน ก็จะเพิ่มเป็นสองล้าน ไปเรื่อยๆเนี่ยคือความไม่พอ ก็เป็นทุกข์ ทุกข์ทางใจ ส่วนคนไม่มี ก็หาอยู่หากินกันไปส่วนพวกเราเนี่ย ซึ่งเป็นนักบวชเนี่ยถือว่าได้เปรียบ มีนิสัยตรงนี้มา หลายภพหลายชาติ กว่าจะมาเจอสถานที่เนาะ แม้แต่เพศชายหรือเพศหญิงก็ตาม การบวชเท่ากัน ด้าน สมมุติอาจจะแตกต่างกัน หลวงตาบอกว่า ด้านวิมุตติเท่ากัน ไม่แตกต่างกันเพราะจิตดวงนี้เนี่ย สิ่งเดียวที่ต้องฝึกฝนที่ต้องเจอ ก็คือทุกข์นะเรียนรู้สิ่งเดียวคือทุกข์ ถึงต้องมาสร้างนิสัยใหม่ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเห็นไหมกรรม ที่เราสะสมมา เมื่อครั้งพุทธกาลเนาะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆเนี่ย พระองค์ ถึงไม่อยากจะสอนสัตว์โลก เพราะมันยาก เพราะธรรมะของพระเจ้ามันละเอียดละออ ทำไมถึงไม่อยากสอนเพราะธรรมะพระเจ้าเนี่ย โดยเนื้อแท้แล้วเนี่ย ต้องทวนออกจากอารมณ์ ทวนออกจากความมีความเป็น ทวนออกจากความยึดมั่นถือมั่น นะแม้แต่ตัวเรา มันเลยเป็นสิ่งที่ยาก เพราะ ทุกคนพอใจ นะความพอใจพอใจที่จะทำ พอใจที่จะดำเนินชีวิต ธรรมะ มันถึงเป็นเรื่องที่อ่าไม่ใช่เรื่องสวยหรู ไม่ใช่เรื่องเบาสบาย ธรรมะเหนือแท้พระเจ้าคือเรื่องทุกข์